ตัวนี้เป็นกล่อง Android Auto ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ที่ผมได้มานะครับ ตัวนี้เป็นตัวอัปเดตปี 2025 นะครับ อัปเดตล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้จะมีทั้งแบบ iOS แล้วก็แบบ Android นะครับสำหรับหน้าจอรถยนต์ท่านไหนที่รองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะครับ ถ้ารองรับทั้ง 2 แบบสามารถซื้ออย่างใดอย่างหนึ่งไปใช้งานได้ แต่ถ้าหน้าจอรถยนต์ท่านไหนนะครับรองรับแค่ Android Auto ก็ซื้อ Android Auto ไปนะครับ ถ้ารองรับแค่ Apple CarPlay ก็ซื้อรุ่น Apple CarPlay ไปใช้งานนะครับ เผื่อบางท่านกดเข้าไปดูตัวเลือกว่าต้องเลือกตัวไหน เลือกตามที่หน้าจอเรารองรับ เพราะว่าตัวนี้จะทำหน้าที่ stream ทำให้หน้าจอรถยนต์เดิมๆของเราแบบนี้นะครับ สามารถดูวิดีโอได้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับง่ายๆเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เสียบเข้าไปที่ช่อง USB แบบนี้ฮะ ของใครมี Type C นะครับเขาจะมีอะแดปเตอร์ Type C ไปให้ด้วยนะครับ เสียบเข้าไปสักครู่หนึ่งหน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วตัวหน้าจอรถยนต์ของเราก็จะขึ้นเมนูแบบนี้นะครับ มีทั้งเมนูวิดีโอแล้วก็เมนู CarPlay แบบนี้ CarPlay ก็คือใช้สำหรับในการดูแผนที่ต่างๆนะครับสำหรับเมนูวิดีโอนะครับ ก็จะเหมาะกับการดูวิดีโอไม่ว่าจะเป็น YouTube Netflix และก็ TikTok นะครับ วิธีการดูดูยังไงนะครับ เราเปิด hotspot ที่มือถือของเราก่อนนะครับ เพื่อแชร์ Wi-Fi ออกไปเนาะเพราะว่าเราต้องเชื่อมต่อกล่องตัวนี้นะครับ เข้ากับ Wi-Fi หรือว่าอินเทอร์เน็ตนะครับ ไปที่การตั้งค่าครับ แล้วก็ไปที่อินเทอร์เน็ตครับ เปิด Wi-Fi แบบนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อ hotspot ของเราก็กดคลิก Connect ได้เลยฮะ ก็จะเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่เราแชร์ออกไปจากมือถือนะครับ นี่นะครับ แค่นี้ตัวกล่องก็มีอินเทอร์เน็ตแล้วก็ใช้งานได้แล้วครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ เวลาคลิกก็จะไวขึ้นมานะครับ เพราะว่าเป็นตัวอัปเดตล่าสุดเนาะมันจะไม่หนืดเหมือนตัวเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ เวลาเราจะดู YouTube ก็คลิกเข้าไปดู YouTube ได้เลยครับ นี่นะฮะ เห็นไหมจะดู YouTube ได้แล้วนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนหน้าจอนะครับ ไม่ต้องไปหาร้านปลดล็อกหน้าจอใดๆเลยนะครับ เพียงแค่เสียบกล่อง Smart Box ตัวนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานหน้าจอรถยนต์ของเราได้แล้วนะครับ ก็จะกลายเป็นหน้าจอ Android แบบนี้นะครับ ดูวิดีโอได้นะครับ ครั้งแรกที่คลิกเข้ามาใน YouTube หน้า YouTube มันจะไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรา search หาวิดีโอที่เราต้องการดูก่อนนะครับ แล้วมันจะขึ้นมาหน้าจอแบบนี้นะครับ มันจะขึ้นมาเมนู หรือว่าวิดีโอ YouTube แบบนี้นะครับ อันนี้คือครั้งแรกเนาะ อันนี้แนะนำนะครับสำหรับคอนเซปต์หรือว่าการใช้งานนะครับ ตัวกล่องเนี่ยมันจะทำหน้าที่เหมือน ECU นะครับ เหมือนคอมพิวเตอร์เราเลยนะครับ ก็คือเสียบเข้าไปแล้วก็เชื่อมต่อให้เข้ากับหน้าจอ ส่วนหน้าจอเนี่ยจะทำหน้าที่แค่แสดงผลเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรถยนต์ของใครที่รองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะครับ สั่งซื้อไปใช้งานได้เลยครับ ตัวนี้เป็นตัวอัปเดตล่าสุดนะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยก็คือปี 2025 นะครับ ใครอยากจะมีวิดีโอดูบนหน้าจอรถยนต์เดิมๆแบบนี้นะครับ แค่สั่งซื้อกล่องตัวนี้ไปใช้งานนะครับ คุณก็สามารถที่จะมีวิดีโอนะครับ ดูบนหน้าจอรถยนต์เดิมๆแบบนี้ได้แล้วนะครับ